25-27 มิถุนายนนี้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักนะคะ จากนั้นค่ะ พอเราเข้าสู่ปลายมิถุนายนถึงต้นกรกฎาคม ก็คาดว่าฝนจะลดลงในหลายพื้นที่เลยค่ะ
25-27 มิถุนายนนี้พื้นที่การกระจายของฝนจะเพิ่มขึ้นบริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะสาเหตุเป็นเพราะว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่บริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนบนส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็มีกำลังแรงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น4พื้นที่นี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้จากนั้น 28 มิถุนายนถึง 7 กรกฎาคมค่ะการกระจายของฝนยังคงตกต่อเนื่องทางภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนส่วนบริเวณอื่นๆนั้นเป็นอีกช่วงที่ฝนลดน้อยลงโดยเฉพาะทางภาคอีสานตอนล่างภาคกลางและภาคใต้ตอนล่างค่ะและระยะนี้ยังไม่มีสัญญาณการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนใกล้ประเทศไทยนะคะแต่ว่ามีพายุโซนร้อนเซอร์ปัดที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นพายุลูกนี้อยู่ไกลมากไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ
สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาเล่าให้เราฟังกันได้นะคะและฝากติดตามข่าวสารกับ TNN Earth ได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ